เจอแคปแมวและน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มอะไร อันนี้แคบหนุ่ม
เขาโทรไปตามไงบอกว่า เออ เธอซื้อแคบหมูมาฝากเจ๊เจ๊เขาด้วยนะอย่างเงี้ยไม่เห็นได้กินเลย
ฮัลโหลหนู
อะ
ก็เฮียนี่ไง แคบหมูพริกหนุ่มอ่ะ
อืม
หมูตรงไม่มีเหรอ
เออไม่มีจ้ะไม่มีจ้ะเออไม่มีจ้ะ
เดี๋ยวก็มา หนูไม่มีตรงนี้หนูมีตรงนี้
เอาเอาเอา เออเอาเอาเอาเออเอาเอา
แต่เฮียแต่แต่เฮียไม่มีตรงนี้ไง อันนี้เรื่องจริงด้วย
เอออันนี้ก็
สวัสดีครับ
เอออืม <laughs> ไหนแคบหมูล่ะไม่เห็นเอาหมูกระจกกับแคบหมูมาฝากเจ้ อืม
ไม่มี
<laughs> ซื้อให้เจ้หน่อยได้ไหมหมูกระจกน้ำพริกหนุ่มอะไรเงี้ยพริกหนุ่มก็ได้พริกหนุ่มน้ำพริก โอ้ใช้สัญญาณอะไรอะติดเร็วมากเลย
<laughs> ยังไม่ทันโทรเลย